สวัสดีครับผม ก็วันนี้ลงตลาดนัดนะครับ ดูบรรยากาศตลาดนัดครับผม ปล่อย วันนี้ปล่อยช้านิดนึงปล่อยห้าโมงกว่าละ เพราะว่ามัวแต่ซ่อม ซ่อมผ้าสไลด์มันขาดนะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศตลาดนัดนะครับผม ได้เพิ่มกันนิดๆหน่อยๆครับ เอ่อวันนี้ก็เอาผ้ามาขายด้วยผ้าอยู่นู้น ให้ผ้าให้แฟนดูแล้วก็ลูกชายดู เป็นไงลูกขอบคุณครับ สีม่วงลงแล้ว ก็ ตลาดนัดก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเพิ่งมาตั้งวันแรก ได้เท่าไหร่ก็เอาครับผม แต่วันนี้จะบอกเอ่อ เครื่อง ที่ว่าเมื่อคืนมีปัญหาด้วยนะครับจะบอกมือใหม่นะครับผมผมก็มือใหม่นะครับแต่ว่า คือเราเจอเจอก่อนก็เลยเอามามาแชร์ให้ดูนะครับมาแชร์ให้มือใหม่ดูนะครับผม ว่า มือใหม่ควรจะเตรียมยังไง ควรจะทำยังไงมั่ง อันนี้บรรยากาศตลาดนัดครับ อ่าครับผม ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงห้าสิบห้า เด็กหมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ เตรียมเก็บแล้วครับ เดี๋ยว จะสรุป ยอดให้ให้ดูนะครับว่าเรา ลงตลาดนัดได้เท่าไหร่ ก็สวัสดีวันนะครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะรวม มืดซะแล้วคลิปนี้ก็จะรวม จาก จากที่คุยค้างไว้วันคลิปที่แล้วครับที่ว่า เราไปลงสไลเดอร์แล้วไอ้เครื่อง เครื่องมันสูบมันติด เดี๋ยววันนี้เราจะมามาบอกนะครับว่าทำไมสูบมันติด คนเราซื้อมือสองมาเนี่ยคนที่ขายต่อเราเนี่ยเขาก็ไม่บอกเราครับ เราได้มาเจอ เจอเหตุการณ์เองก็เลยเอามาแชร์ให้ดูนะครับผม นี่ครับเครื่องเครื่องปั๊มลมของเราครับผม อ่านี่ครับมองเห็นไหมครับ ตัว ตัวเปิดปิดน้ำมัน เวลาเราใช้งานเนี่ยตัวเนี้ยมันจะอยู่มันจะมันจะต้องอยู่ตรงนี้ นี่ครับจะต้องเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นี่ นี่ครับ แต่ถ้าเวลาเราไม่ใช้งาน มันต้องปิดนะครับตรงนี้ ต้องปิดไว้ตลอด ไม่งั้น อ่าไม่งั้นอ่าน้ำมันมันจะรั่วแล้วทำให้สูบติด อันนี้ก็คือวาล์วนะครับ วาล์วอันนี้ตัวปิดน้ำมัน จากที่ผมเจอไปคลิปที่แล้วนั่นก็คือ ได้น้ำมันน้ำมันเบนซินมันรั่วออกแล้วก็ทำให้สูบติดเลยเพราะฉะนั้น เราไม่ใช้งาน ตัว ปิดน้ำมันนี้ก็ต้องอยู่ในตำแหน่งปิดครับผมต้องปิดปิดตลอด เวลาใช้งานค่อยเปิดไปนะครับ อันนี้คือเอามาแชร์ให้ เอามาแชร์ให้พี่น้องมือใหม่ ที่จะเล่นสไลเดอร์นะครับผม เพราะตอนซื้อมาคนเก่าเขาก็ไม่ได้บอก เราต้องมาประสบ เจอปัญหาเอง ถึงรู้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ จบคลิปแค่นี้ครับจากเมื่อวาน เราไปลงตลาดนัดนะครับเปลี่ยนบรรยากาศลงตลาดนัดได้เงิน พันกับอีกแปดสิบบาท ใช้เวลา ชั่วโมงชั่วโมงกว่าประมาณนี้น้ำมันหมดไปหน่อยนึง ก็โอเคอยู่ครับ แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาน้ำไปขายนะครับเพราะว่ามันฉุกละหุก เราต้องไป เอ่อมันเหนื่อยด้วยน้ำก็ไม่ได้ไปขายแล้วก็สปริงบอร์ดก็ไม่ได้ลง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ